พ่อ
ลูกชวนเล่น
ชวนเล่น กับเกมนี้ครับที่มีชื่อว่า Tilt
and Shout เป็นยังไงไปดูกันเลย
คิดไว้ในหัว เตรียมไว้เยอะๆเลยนะเอาสักล้านคำเลยตอนนี้ให้สตองจินตนาการถึงท้องทะเลไว้ โอเคไหมอ่ะจินตนาการท้องทะเล
พ่อก่อน
นึกถึงตอนไปดำน้ำก็ได้ จินตนาการว่าตัวเองดำน้ำอยู่ จินตนาการว่าตัวเองดำน้ำแล้วมองลงไปในน้ำ ม่วง
พรมสีเขียว
แตงโม
<laughs> วิธีเล่นเกม Tilt and Shout
เริ่มเกมผู้เล่นจะต้องวางลูกเหล็กไว้ตรงกลางและเลือกการ์ดทั้งหมดมาจำนวน3ใบให้ผู้เล่นเลือกเปิดการ์ดหัวข้อขึ้นมา1ใบเป็นหัวข้อที่ต้องพูดในรอบนั้น
และในตาจะต่อไปให้สลับกันเลือกการ์ดหัวข้อครับ เพื่อนแต่ละฝั่งต้องตอบคำถามตามหัวข้อและแข่งกันทำคะแนน หากฝั่งใดฝั่งหนึ่งตอบช้าลูกเหล็กจะไหลตกลงไปสุดกระดานของฝั่งตรงข้ามถือว่าไม่ได้คะแนน
เมื่อฝั่งที่ชนะในรอบนั้นได้แต้มจะต้องขยับแท่งไม้ใต้กระดาน
ออกมาหนึ่งตำแหน่งเพื่อให้องศาของลูกเหล็กไหลช้าลง ทำให้ทีมที่มีแต้มตามมีโอกาสที่จะคิดและทำคะแนนได้มากขึ้น
ฝั่งไหนที่ขยับแท่งไม้ใต้กระดานไปจนถึงช่องสุดท้าย
ถือว่าชนะในเกมนั้นรู้วิธีเล่นแล้วไปเล่นกันเลย
สตองรู้ไหมว่า Tilt and Shout เนี่ยมาจากอะไร อยากรู้ไหม
อยาก
Tilt เนี่ยมันแปลว่าการ ขยับขึ้นลงแบบนี้ฮะเนี่ยซึ่งมันเป็นระบบของเกมแล้วก็ shout แปลว่าการ
ตะโกน
ตะโกนหรือการพูดออกมาเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับเราจะต้องพูดตะโกนออกมาแต่ว่าเราจะตะโกนหรือพูดอะไรออกมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ที่เราได้รับนะว่าเราต้องคิดอะไรพูดอะไรเพราะสโตนเนี่ยชอบ mechanic การเล่นของเกมนี้มากเลยนะตรงที่ว่าเนี่ยสตองจำได้ไหมตอนเด็กๆเนี่ยสตองก็ชอบพวกลูกแก้วอะไรแบบนี้แล้วเกมนี้มันก็ใช้ระบบแบบนั้นนะครับมาเป็นตัว ดำเนินเกมตัวนี้เป็นจุดที่ทำให้เด็กๆชอบนะครับถึงแม้ว่าเกมอาจจะบอกว่าเล่นตั้งแต่อายุ10 ขวบนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะครับตั้งแต่6 ขวบ7 ขวบก็เล่นได้เป็นเกมที่ช่วยให้เด็กๆเนี่ยเพิ่มคลังคำศัพท์ด้วยได้ฝึกคิดคำศัพท์ต่างๆแล้วตองชอบอะไรในเกมนี้บ้างครับ
ชอบที่ว่ามันได้แบบกดให้ลูกแก้วมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาไปคนละทางแล้วก็ชอบที่ได้เห็นลูกแก้วมันวิ่ง
บางทีแค่เห็นลูกแก้ววิ่งก็สนุกแล้ว
เพลินดี
เพลินเลยนะแต่เกมนี้ครับไม่ได้แค่ดูลูกแก้ว เขาจะมีนี่ครับเป็นหมวดของคำศัพท์ที่เราต้องคิดนะ ก็คือเนี่ยมีหลายๆหมวดเลยนะครับก็จะมี ไอคอนแบบนี้นะครับให้ดูยกตัวอย่างถ้าเป็นอันนี้ครับที่เป็นรูปสตรอเบอรี่ ก็จะเป็นอันนี้ครับให้บอกชื่อผลไม้ ดังนั้นเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหมวดต่างๆเลยหมวดพวกนี้เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเล่นกับลูกนะครับก็เลือกหมวดที่ไม่ยากจนเกินไปเนาะ ซึ่ง Daddy เนี่ยคัดมาให้แล้วนะครับวิธีการเล่นครับเดี๋ยว Daddy ก็จะสุ่มหมวดเหล่านี้นะครับ3หมวดแล้วเดี๋ยวเราเลือกกันโอเคไหม ปึ๊บ
ตื่นเต้น
เราจะเปิดทีละ3หมวดครับแล้วก็เดี๋ยวสลับกันเปิดว่าต้อง พูดคำศัพท์อะไรเนาะทีนี้วิธีการเล่นซองรู้แล้วใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ซองเป็นคน เลือกหมวดที่1จาก3ใบนั้น หมวดนี้ครับเขาบอกว่า ชื่อกีฬาที่ใช้ลูกบอล คิดไว้ในหัว เตรียมไว้เยอะๆเลยนะ เอาสักล้านคำเลย
เดี๋ยวนะขอคิดก่อน ประมาณ5
งี้ถ้า Daddy คิดไว้สัก6ก็ชนะแล้วสิ Daddy คิดไว้สักเผื่อเป็น7แล้วกันเตรียมไว้7คำโอเคพร้อมนะครับ Tilt and Shout รอบที่1วิธีเล่นนะครับเดี๋ยวเราใส่ลูกเหล็กลงไปตรงนี้นะครับแล้วใครสามารถทำให้ลูกเหล็กเนี่ยไหลออกมาฝั่งตัวเองได้นะครับก็จะเป็นผู้ชนะรอบนั้นไปนะครับ รอบที่1นะครับกับกีฬาที่มีลูกบอลพร้อม3 2 1
ดอชบอล
บาสเกตบอล
ลูกบอลฟุตบอล
ถูกต้อง เทนนิสอู้ยไม่ทัน
เพื่อแพ้ดิ
ซองก็ได้ไป1คะแนนแบบนี้ครับนี่อ๋อเก่งมากเลยโอ้โหจริงๆคิดไว้เยอะเลยแต่ว่าความไวนะครับเป็นของซองรอบนี้ Daddy ไม่ทันครับ เปิดการ์ดใบใหม่ ตอนนี้ขอ Daddy เป็นคนเลือกนะ
เดี๋ยวปวด
แทดม เอ้า รู้ว่าเหรอ สิ่งของ ที่เก็บในตู้เย็น หมายความว่าเป็นสิ่งของที่สามารถเก็บเหมาะสมที่จะเก็บในตู้เย็นนะไม่ใช่ว่าเอารถยนต์มาใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็ แบบบ้านยังมีอะไรในตู้เย็นอะไรแบบนี้
เอาที่เหมาะสมไว้นะ โอเคไหม
อาจจะมีเยอะเลย
โอเคทีนี้รอบที่แล้วซองชนะใช่ไหมครับหมายความว่าไอ้ตัวนี้ เนี่ยตัว มันจะมีเสาข้างล่างนะครับอันนี้ต้องเลื่อนไป1ขั้น เท่ากับว่า Daddy ก็จะมี โอกาสมากขึ้นเนาะเพราะซองต้องใช้เวลามากขึ้นเห็นไหมองศามันต่างกัน สิ่งของที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ3 2 1
ไอติม
ช็อกโกแลต
โดนัท
เค้ก
ผักผลไม้
ส้ม
ไม่ใช่ผักผลไม้
ส้มไงส้มอยู่ตู้เย็นได้ไม่ผิดส้ม
ต้นไม้
โอเค รอบนี้เป็นของ daddy นะคะ
ไม่ทัน
เนื่องจากซองสับสนอยู่ แล้ว daddy ก็จะเลื่อนเสาตรงนี้มานะครับ นี่นะครับเราจะแข่งกันก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ขยับเสาอันนี้มาจนสุดตรงนี้ไหม แล้วก็จนถูกอีกข้อหนึ่งเสาก็จะหายไปเลยแบบนี้อันนี้ก็ถือเป็นผู้ชนะแล้วกันนะ
และทีนี้อีกอันหนึ่งมา เราต้องเลือกนะ ขอปวดสอง
อันนี้อะไรอ้าวได้อันนี้ถนัดเลยชื่อของเล่นวันนี้ถนัดเลยสิ
เอาได้เปรียบ ได้เปรียบ
ได้เปรียบเลยนะ โอเค
ขอคิดก่อนนะ
daddy ขอนึกถึงตอนเด็กก่อน มันมีพวกแบบโยโย่อะไรพวกนี้ตอบไม่รู้จักแต่ daddy ก็ตอบได้นะเป็นของเล่นในสมัย daddy
ตองก็รู้จัก
ทามาก็จิอย่างเงี้ยโอเค
มานับก่อนนะ
PlayStation โอเค พร้อมแล้ว
ต้องมีอย่างหลายอย่างต้องจะเอาของเล่นสมัยน้องด้วย ชอบ
เหรอ เออเกิดต่างกันนิดเดียวเลยเนาะ ไม่คนละสมัยกันใช่ไหมสมัยสตองกับสมัยน้อง
สมัยเดียวกันแต่ว่า ของเล่นเด็กๆกับของเล่นตอง
คนละแบบ
คนละแบบ
อ๋อ
คนละดีไซน์ของตองอาจจะเป็นพวกกันดั้มสู้อะไรพวกเนี้ยของน้องอาจจะเป็นแบบดินน้ำมันเพโดอะไรพวกเนี้ย
อืม อ๋ออย่างนี้ตองได้เปรียบเลยเพราะว่าเล่นกับน้องบ่อยก็รู้ได้ว่าของเล่น ของน้องด้วยแล้วก็ของสตองอีกใช่ไหม แต่สตองยังไม่รู้นะ daddy มีของเล่นอะไรบ้างอ่ะ น่าจะมีไม้ตายก็ได้นะพร้อมนะครับ3 2 1
Roblox
ทามากอจิ
Minecraft
PlayStation 1
โย โยโย่
PlayStation 2
เลยนะทำอาหารของเล่นทำอาหาร
PlayStation 3
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอเนี่ย
มี
เพโด
ดินน้ำมัน
ของเล่นทำอาหารเอ้ย
อะไรอ่ะทำอาหารของเล่นทำอาหารโอเคดิจิมอน
ทำมากอส
PlayStation 4
ให้มีด้วย
มี
ฮอตวิว
Nintendo Switch
วิดีโอ
เย้ daddy ร้ายกาจนะครับลาก PlayStation ทุกเวอร์ชันมาเลย <laughs> ขอไปนะครับรอบนี้ โอเค อ่ะ ข้อต่อไป ตา daddy ใช่ไหม เดี๋ยว daddy ต้องเลือกตรงนี้ป่ะเราเลือกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
ข้อต่อไปนะครับเป็น รสชาติไอศครีม
Yes ต้องได้เปรียบกินไอติมอยู่ทุกครั้ง
อ่ะได้เดี๋ยวรู้กัน พร้อมนะครับ3 2 1
โอริโอ
ไอติมวานิลา
สตรอเบอรี่
ไอติมชาเขียว
โคนดิฟ
คนที่ไม่ใช่รส
สมุนไพร
ไอติม cookie and cream
เอ้ยต้องพูดแล้ว
โอเคเอาเป็นไอศครีมรสชาเย็น
ต้องพู ดไปอยู่ ชาเขียว
ไอศครีมรส choc chip ชาเขียวซ้ำอ่ะเป็น daddy อยู่ ดูแล้ว แม็กอะไร
นั่ง
อ๋อแต่แม็กนัมไม่ใช่รสไอติมอยู่ดี
ทัน
ต้องมีไอติมรสสมุนไพรด้วย
อืม
เคยกินเหรอ
แบบเคยเห็นคนอื่นกินอ่ะเคยแบบเห็นบ่อย
อ๋อ ใช่ไหมเอาจะได้3อันละโอเคข้อต่อไป
แล้วคุณต้องเลื่อนอีก
ให้ซองเลือกหมวดครับข้อนี้ นะครับคือชื่อห้องในบ้าน เอาห้องที่มีอยู่จริงนะ
อืมต้องมี
โอเค ต้องมี ง่ายๆแหละห้องในบ้านเราก็มีตั้งหลายห้องโอเคไหมแต่ว่าสามารถเป็นห้องที่มีที่บ้านคนอื่นก็ได้นะให้จินตนาการ
อืม
หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นสมมติห้องดนตรีอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นห้องที่มีในบ้านได้
เฮ้ยฮ่องกงเลย
ถ้าเป็นฮ่องกงอันนั้นเป็นกรงเป็นเหมือนกับว่าเป็นคุกฮ่องกงขัง
ฮ่องกงเลย
อ่ะพร้อมนะครับอ่ะต้อง
3 2 1ห้องดนตรี
ห้องนอน
ห้องน้ำ
ห้องนั่งเล่น
ห้องทำงาน
ห้องเก็บของ
ห้องอาบน้ำ
ห้องเต้
ห้องครัวห้องครัว
ห้องเต้ไม่มี
เอ้
<laughs> โอเคอันนี้แพ้ไปนะครับ
ห้องแปลอะไรของเดดดี้เนี่ย
สตองเป็นเซียนห้องมาก ให้สตองเลือกหมวดต่อไป
เมื่อกี้ต้องเลือก
เอาล่ะแต่ดีเลือกมาปุ๊บ อันนี้คือ ชื่อปลา
มันแบบพวกฉลามนะ
ได้หมดเลยที่เป็นปลาตอนนี้ให้สตองจินตนาการถึงท้องทะเลไว้ โอเคไหมอ่ะจินตนาการท้องทะเล
พ่อก่อนใครฉัน
นึกถึงตอนไปดำน้ำก็ได้ จินตนาการว่าตัวเองดำน้ำอยู่ จินตนาการว่าตัวเองดำน้ำแล้วมองลงไปในน้ำ
โอเค
ก็เห็นสัตว์มากมายเลยสิงโตมีไหม
ไม่ได้ คิด
ไม่มี
สันบก
สิงโตทะเลล่ะ ม้ามีไหมในน้ำ
มาน้ำ
เห็นนะในน้ำก็มีม้าได้เหมือนกัน3 2 1
ปลาทูน่า
ปลาแซลมอน
ปลาฮามาจิ
ปลาทู
ปลาทูน่า
ซ้ำ ช็อตแล้วครับช็อตแล้ว
ปลาชับปลาไหลปลาไหล
ปลา อ๋อเขาบอกว่าช็อตออกปลาไหลได้อยู่อ้าวปลาฉลาม
ปลาวาฬ
ปลาวาฬเอ้ยไม่ใช่ไม่ปลาวาฬปลาเดี๋ยวก่อน ปลากระพง
ปลาโลมา
ปลาวาฬเพชฌฆาตอู้ยไม่ทัน ใช่ อนุโลมอนุโลม อ่ะโอเคครับตองรู้ไหมว่าเมื่อกี้เรามีพูดถึงปลาที่เป็นปลาโลมา แล้วก็ปลาวาฬไปด้วย ซึ่งเด็กๆหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นปลาใช่ไหมเพราะว่าลักษณะมันเหมือนปลาแล้วก็อยู่ในน้ำครับแต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราจึงเรียกเขาว่าโลมา หรือวาฬไม่มีคำว่าปลาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคืออะไรตอง
ปลาจะฟักไข่ออกมาแต่ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือคล้ายๆคนอ่ะ
อืม
ก็คือคลอดออกมาแล้วก็เป็นตัวเลย
ใช่ไหมแล้วก็ต้องมากินนม นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่สามารถสอนเด็กๆที่เล่นเกมได้ด้วยนะครับตอนนี้เรามาดูคะแนนกัน daddy ก็มี 3ซองก็มี3ตานี้อีก2ตาตัดสินต้องมี5ใบ
ตอนก็มีสา
โอเค ต้องเลือกหมวดเลย หมวดสมุนไพรเหรออันนี้เป็นรูปใบไม้เลย อ้าวจริงด้วยสิ่งที่มีสีเขียว3 2 1
ต้นไม้
หญ้า
ผนังสีเขียว
ดินสอสีเขียว
ยางลบสีเขียว
ขี้มูก
ตัวการ์ตูนสีเขียว
ไม้บรรทัดสีเขียว
ซอมบี้สีเขียว
สีเขียวมะม่วง
เอ้ย พรมสีเขียว
แตงโม
<laughs> ขอบคุณที่ส่งเวลา
ขนาด daddy กดแล้วมันยังไหลต่อเลย งงเลยโอเค สูสีมากนะครับตอนนี้ตอง4-3แล้ว ถ้าข้อนี้ตองได้ก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ตองเลือกหมวดเลย
ไม่ลองเลือก
โอเคงั้น daddy ขอเลือกอันนี้แล้วกันดูมันข้อนี้น่าจะง่ายเป็นกล้วยกล้วยเป็นหมวดกล้วยก็คือสิ่งที่มีสีเหลือง
ได้
3 2 1
boardgame นี้
อ๋อเก่งมากกล้วย
ผม
กดอีกทีกดให้มันไหล ผม daddy
ผมย้อน
ผมย้อนอะไร ขี้
ที่มันมีด้วย
ขี้อย่ากดไปสิขี้มีขี้สีเหลืองไง
ดอกไม้ทานตะวัน
โอเคเป็ด
เสื้อ
ลูกโป่ง
ตัวการ์ตูน
ขนุน
ยางลบ
ทุเรียน
หนัง
หนังอะไร หนังอะไรหนังคนเหรอ หนังมาถึงเนี่ยเหรอคนผิวเหลืองเนี่ยเหรอ
เหลือง เอ้ย
หมายถึงคนผิวเหลืองใช่ไหมช่วยนิดนึงโอเค
เฮ้ยกดอะไร
อะไรก่อน
มันยังไม่ได้
กล้วยตากกล้วยตาก <laughs> เสมอ ต้องไม่รู้หรอว่าของคนเรามันมีสีเหลือง มันมีสีเหลืองบางทีมันสีเหลือง
จริงเหรอ
ใช่บางทีเราต้องลองก้มไปดูต้องดูเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราสุขภาพดีหรือเปล่า
ดูทุกวัน
ใช่ถ้าเราแข็งเนี่ยแสดงว่าเราต้องมากขึ้นที่มีคุณภาพคือมันจะนิ่มอย่างเงี้ยโอเคนะเด็กๆควรจะสังเกตตัวเองนะครับอันนี้ไม่ใช่มุกนะเพราะว่ามันแสดงสุขภาพของเราด้วย
อันนี้ตาตัดสิน
โอเคนะ
ตาตรงนี้
ข้อสุดท้ายครับมาลุ้นกันหน่อยข้อนี้นะครับเป็นรูปดวงตาเขาบอกว่าอารมณ์ ข้อนี้เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ ว่ามีอารมณ์อะไรบ้างโอเคไหมข้อนี้เรามาตัดสินกันมาดูซิว่าจะเป็นยังไง3 2 1
โกรธ
ดีใจ
เศร้า
เสียใจ
ตกใจ
อารมณ์ตื่นเต้น
เครียด
อารมณ์อะไรหรอ โมโห
เอ้ยพูดแล้ว
ลุ้น ลุ้น
ชอบ
รัก
พอใจพอใจ
เฉยเฉย
ไม่เป็นอะไร
กดดัน
งอน งอนต้องพูดงอน
น้อยใจ
คิดถึง
ห่วงใย
สงสาร
ท้อหมดหวัง
เย่ชนะ
โอ้ตองเก่งมากเล
แล้วก็
ย
ขอแค่อีกรอบหนึ่งแข่งแบบเนี้ย ได้ไหม
Daddy สิ้นหวังไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้จังหวะสุดท้ายแบบมันจะหมดเวลาแล้วไง Daddy ก็รู้สึกสิ้นหวัง
สิ้นหวังไหม
ใช่แต่ว่าก็ไม่ทัน สรุปว่า Tilt and Shout นะครับตองเก่งมากเลยโอ้โหแบบวันนี้เราได้เล่นเกมกันแล้วก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะเลยใช่ไหมครับ ตองชอบเกมนี้ยังไงบ้างครับ
ชอบเกมนี้ที่ว่ามันได้แบบคล้ายๆเกมแข่งลูกแก้วอะ แบบที่แบบลูกแก้วมาทางฉันไม่ฉันจะลูกแก้วอันนี้ มันแบบหยิบลูกแก้วไม่ได้เหมือนเกมแข่งลูกแก้วที่ว่าลูกแก้วจะไปตกฝั่งใครแล้วคนนั้นก็จะเหมือนได้ลูกแก้วกลับบ้านอะพวกนี้ประมาณนี้กล่องจุ่มอะแบบที่จุ่มอะจุ่มว่าอยากได้ลูกแก้วประเภทนี้เพื่อเอามาเล่นกับอันนี้ได้
อืม ไปกล่องจุ่มแล้ว
อืม
อันนี้เป็นไอที่หมุนกล่องจุ่มเป็นท่านี้อ๋อเนี่ยแหละครับคืออุปกรณ์มันก็เป็นตัวช่วยครับที่ดึงความสนใจเด็กๆได้นะครับให้มาสนุกด้วยกันครับแต่ที่มากกว่านั้นความสนุกก็คือตัวสาระที่ได้ครับก็คือเด็กๆจะได้คิดคำศัพท์นะครับนะได้เพิ่มคลังคำศัพท์นั่นเองนะครับแต่ว่าของ
อืม
Daddy นะจะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเกมนี้นิดนึงครับหลังจากที่ได้เล่นมาสักระยะเนี่ยก็รู้สึกว่าไอตัวเกมเนี้ยถ้าไปเล่นจริงอ่ะปัญหาที่เราเจอกันบ่อยมากเลยคือเวลาเราตบเกมเนี้ยคือเกมเนี้ยจริงๆมันชื่อภาษาไทยว่าตบแตกแหกปากนะครับแต่ว่า ถ้าเล่นกับเด็ก Daddy จะไม่ใช้คำนี้เวลาเล่นเกมเนี้ยครับส่วนใหญ่เวลาตบกันนะฮะถ้าเล่นจริงๆนะมันมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือตัวที่ตีมันจะชอบหลุดออกมานะครับอันเนี้ย ถ้าผู้ผลิตเขาสามารถจะทำตรงนี้ให้มันเป็นเข้าล็อกซะหน่อยนะครับก็จะทำให้เกมนี้สมบูรณ์มากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆที่เป็นปัญหาที่เราเจอครับเวลาเล่นเกมนี้เวลาตบแล้วมันชอบเด้งหลุดออกมาเป็นเกมที่สนุกครับอยากให้ ทุกครอบครัวลองเอาไปเล่นกันนะครับ ในการ์ดเหล่านี้ก็จะมีคำศัพท์มีหัวข้อมากมายเลยให้ไปเล่นกันนะครับ ตลกตลกก็มี
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไม่สนุก1 ถึง 100 ให้กี่เปอร์เซ็นต์ พิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
คลิปนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับ มาติดตามกันว่าในตอนหน้าจะมีเกมใหม่ๆ อะไรมาสนุกกันอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย